ครับ มื้อนี้พบกับช่องบ่าวไนท์ channel นะครับ มื้อนี้บ่าวไนท์จะพาพี่น้องไปเอาไข่มดส้มหรือว่าไข่มดแดงนะครับเนาะ เอาแบบสไตล์ของบ่าวไนท์ เชิญติดตามและรับชมได้เลยครับ
นี่นะครับเนาะ จักมันสิได้ไข่ไม่ได้ไข่เนาะพี่น้อง เอาแล้วนะครับ เอาแล้วเด้อ ตากล้องถอยไปนะครับ ถอยไปนะครับ
ไม่ได้ผลเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เอานี้ก่อนครับ ไม่ได้ผลเลย ไม่ได้ผลเลย ชมผลงานครับ ผลงานครับ ผลงานครับ ชมผลงานนะครับ ตากล้อง โอ้โห ผลงาน ผลงานครับ บ่ปานใดครับ บ่ปานใด มีแต่ไข่น้อย โอ้ย นะครับ โอ้ย มันกัดดิ นี่ครับ ผลงานครับ พอได้กินครับ พอได้ก้อย ท่านใดที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ